เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ วันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ อยู่กับเราสองคน คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณอรพันธ์ค่ะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะคะช่วงเย็นๆหลังเคารพธงชาติตั้งแต่ 18:05 น.เป็นต้นไปถึง 18:30 น.ค่ะวันนี้รายการสถานีนิติบัญญัติหยิบยก2เรื่องใหญ่มาฝากคุณผู้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลที่ตอนนี้ก็เรียกว่าที่พรรคภูมิใจไทยหัวกระไดไม่แห้งเลยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ มีความเคลื่อนไหวที่ต้องไปเกาะติดอยู่ตลอดเวลาคุณทัดดาว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องจับตานะคะสำหรับพรรคกล้าธรรมที่ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงว่าพรรคภูมิใจไทยนะคะจะไปเชิญพรรคกล้าธรรมเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่
ค่ะ
วันนี้ทางเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาคุยถึงเรื่องนี้ด้วย
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก็เรียกว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ยังต้องติดตามแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องของความผิดปกติต่างๆนะคะของการเลือกตั้งที่มันเพิ่งผ่านพ้นมาเมื่อ8กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของการไปยื่นต่อกกต.ก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้มีหลายฝ่ายหลายกลุ่มด้วยการที่ไปยื่นต่อกกต.หลักๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของจี้อยากให้นับคะแนนใหม่บางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็บอกว่ามันผิดปกติมากเลยถ้าเป็นไปได้ก็เลือกตั้งกันใหม่ไปเลยแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของบาร์โค้ด QR code ที่มันเป็นประเด็นฮอตอยู่ในขณะนี้นะคะวันนี้มีมุมมองจากทางอัยการมาฝากด้วยก็พูดละเอียดเลยแหละค่ะว่าเรื่องของปมบาร์โค้ดบัตรเลือกตั้งที่ก่อนหน้านี้กกต.ชี้แจงเนี่ยมันจะไปเกี่ยวพันกับกฎหมายอะไรยังไงบ้างรวมถึงรัฐธรรมนูญด้วยเดี๋ยวมีมาฝากกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ พาคุณผู้ฟังมาเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลกันก่อนนะคะ โดยทางเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยปัดดีลกล้าธรรมพ้นรัฐบาล ยันพรรคภูมิใจไทยไม่มีเชิญใครร่วมรัฐบาล ส่วนพรรคเพื่อไทยและพรรคเล็กได้ประสานร่วมงานเอง ย้ำด้วยนะคะว่ายังไม่มีการคุยเรื่องการแบ่งกระทรวง ขอรอกกต.รับรองผลเลือกตั้งก่อนค่ะ
โดยเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนายไชยชนกชิดชอบนะคะก็พูดถึงความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่มันมีกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะไม่เชิญพรรคกล้าธรรมเข้าร่วมรัฐบาลโดยนายไชยชนกนะคะบอกว่าเราได้แสดงเจตจำนงไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะคุยกับทุกพรรคตามลำดับแล้วแต่ว่าใครที่แสดงเจตจำนงว่าจะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่มีการประสานงานมาจากพรรคกล้าธรรม ส่วนที่มันมีกระแสข่าวออกมาคุณอรพรรณคุณผู้ฟังบอกว่าครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยนายเนวินชิดชอบได้ไปพูดคุยนั้นนายไชยชนกก็บอกว่านายเนวินเกี่ยวอะไรเพราะว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยได้ประกาศไปแล้วว่าจะพูดคุยกับทุกพรรคแล้วก็ต้องรอผลการเลือกตั้งจากกกต.ออกมาซะก่อนซึ่งก็เป็นไปตามที่เคยแถลงเอาไว้ว่าตอนนี้ก็มีเพียงแค่พรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคเล็กค่ะ
ค่ะ เมื่อถามถึงกระแสข่าวนะคะที่จะมีการดึงพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลแทนพรรคกล้าธรรมนายไชยชนกค่ะก็ย้ำว่าสุดท้ายแล้วต้องรอผลการเลือกตั้งเพราะว่าโจทย์เนี่ยก็คือต้องตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดอยู่แล้วตามสถานการณ์บ้านเมืองแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพรรคจะแสดงเจตจำนงแล้วก็ตัดสินใจได้เร็วแค่ไหนย้ำด้วยนะคะว่าตามที่ได้เห็นที่ได้แถลงก็คือทุกพรรคได้ประสานงานมา ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความจำเป็นจะต้องอยู่กับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายไชยชนกก็ย้ำนะคะว่าต้องดูข้อสรุปจากกกต.ดูสมการและการพูดคุยกับทุกพรรครวมถึงข้อเสนอแต่ละพรรคก่อนค่ะ
ขณะที่กระทรวงเศรษฐกิจจะต้องอยู่กับพรรคภูมิใจไทยด้วยหรือไม่นายไชยชนกก็บอกว่าก็เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วที่จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นนางสุภจีสุธรรมพันธ์ส่วนจะต้องรวมไปถึงกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงคมนาคมด้วยหรือไม่นั้นนายไชยชนกก็ย้ำนะคะว่าก็ต้องรอการพูดคุยนะคะโดยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยต้องรอดูผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพมากพอสามารถร่วมงานกับใครก็ได้ก็คิดว่าตราบใดที่พรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลมีเจตนาที่จะทำเพื่อประเทศชาติก็สามารถทำงานร่วมกันได้เช่นเดียวกับกระทรวงด้านความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือว่ากระทรวงกลาโหมค่ะ
นายไชยชนกนะคะยังระบุด้วยว่าไม่ว่าจะจับมือกับใครก็ไม่อยากให้ประชาชนวิตกกังวลเรื่องความมั่นคงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่มี70เสียงก็สามารถต่อสู้ยืนหยัดและปกป้องด้านความมั่นคงรวมไปถึงปัญหาอื่นๆที่รุมเร้าประเทศได้แต่วันนี้เป็นพรรคที่มีเกือบ200เสียงจุดยืนก็ยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะจับมือกับใครก็ยังคงยืนหยัดที่จะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเหมือนเดิมย้ำด้วยนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เชิญใครมาร่วมรัฐบาลนะแต่ว่าได้ประกาศไปว่าพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกพรรคที่มีเจตนาจะเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งขณะนี้ค่ะก็มีพรรคตามที่ได้แถลงข่าวไปแล้วนะคะเป็นผู้ที่ติดต่อมาขอร่วมรัฐบาล เมื่อนักข่าวถามย้ำค่ะว่าเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ติดต่อมาเองใช่หรือไม่นายไชยชนกนะคะก็ตอบว่าก็เป็นการประสานงานมาค่ะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่าขณะนี้เนี่ยมันมีการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วด้วย เช่นกระทรวงเกษตรหรือกระทรวงอว.
นายไชยชนกก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการแบ่งกระทรวงกันจนกว่าจะมีการยืนยันผลการเลือกตั้งออกมานักข่าวถามต่อนะคะว่าตอนนี้ก็แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้คุยกับกล้าธรรมจนกว่าพรรคกล้าธรรมจะติดต่อมาเองใช่หรือไม่นายไชยชนกก็ย้ำนะคะว่าเป็นเช่นเดียวกันกับทุกพรรคก็เป็นความเคลื่อนไหวความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลจากทางพรรคแกนนำนะคะก็คือพรรคภูมิใจไทยนั่นเองซึ่งนายไชยชนกก็บอกนะคะว่าทุกพรรคที่เขามาตอนนี้เนี่ยมันเป็นการประสานงานอย่างพรรคภูมิใจไทยพรรคเนี่ยไม่ได้เดินไปหาหรือว่าไม่ได้เป็นพูดง่ายๆไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ค่ะ
เขาติดต่อมาเองรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีนะคะที่สังคมให้ความสนใจก็คือปม QR Code บนบัตรเลือกตั้งแม้ว่าทางกกต.จะได้มีการแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วว่าเป็นการทำไปเพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะคะแล้วก็ยืนยันว่ามันอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายที่ทำได้แต่ว่าทางอัยการค่ะก็มองเรื่องนี้นะคะบอกว่าที่กกต.ชี้แจงเนี่ยหลงประเด็นนะแล้วก็ถือว่าเป็นการรับสารภาพแล้วด้วยส่อขัดทั้งรัฐธรรมนูญแล้วก็ผิดทั้งกฎหมายเลือกตั้งด้วยนะคะโดยแหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะได้เปิดเผยกรณีบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งว่าประเด็นที่กกต.ทำบาร์โค้ดหรือว่า QR Code ในบัตรเลือกตั้งและในต้นขั้วบัตรเลือกตั้งถือเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 มาตรา 85 นะคะที่เป็นการกระทำการเลือกตั้งโดยไม่รักษาความลับของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ยังอาจจะขัดกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 มาตรา 96 และมาตรา 164 ว่าด้วยเรื่องของการทำเครื่องหมายใดๆลงในบัตรเลือกตั้งด้วย การกล่าวหากกต.ในประเด็นนี้ค่ะจึงเป็นการกล่าวหาว่ากกต.ทำการฝ่าฝืนต่อกฎหมายหรือกระทำผิดกฎหมายการที่กกต.ไปแถลงข่าวว่าแม้การทำ QR Code ก็ไม่รู้ว่าใครกาให้ใครจึงเป็นคนละประเด็นกันค่ะเพราะว่านั่นเป็นประเด็นปัญหาข้อเท็จจริงซึ่งเป็นคนละเรื่องนะกับปัญหาข้อกฎหมายที่กกต.กำลังถูกกล่าวหาอยู่ในเวลานี้ค่ะ
โดยการที่กกต.ไปพิมพ์ QR Code หรือว่า Barcode ลงไปในบัตรเลือกตั้งและต้นขั้วบัตรเลือกตั้งหากว่ามีการสแกนเข้าไปก็จะทราบหมายเลขในบัตรเลือกตั้งและหมายเลขดังกล่าวนี้จะตรงกับหมายเลขที่อยู่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งด้วยโดยในขั้นตอนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจะมีการเขียนทั้งหมายเลขประจำตัวประชาชนของผู้ใช้สิทธิ์ในต้นขั้วบัตรเลือกตั้งดังนั้นการที่กกต.ทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่อยู่ในข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญปี 2560 ในมาตรา 85 ที่กำหนดให้การใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นจะต้องเป็นความลับค่ะ
อัยการท่านนี้นะคะยังระบุด้วยว่ายิ่งไปกว่านั้นการทำบัตรบาร์โค้ดลงในบัตรเลือกตั้งนี้ยังถือเป็นการทำเครื่องหมายใดๆลงในบัตรเลือกตั้งอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 96 ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส พ.ศ. 2561 และมาตรา 96 กำหนดไว้นะคะว่าบุคคลใดจะทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งไม่ได้หากบุคคลใดฝ่าฝืนไปทำเครื่องหมายใดๆลงในบัตรเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการใส่ QR Code ลงไปเนี่ยก็จะมีโทษตามมาตรา 2564 ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1-5 ปี และยังมีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะหากคนทำเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องย่อมเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติโดยไม่ชอบด้วยหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 อีกด้วยซึ่งประเด็นดังกล่าวการที่กกต.ออกมาแถลงว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาแม้จะพิมพ์ QR Code หรือว่า Barcode ลงไปในบัตรเลือกตั้งแต่ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าใครกาให้ใครจึงเป็นคนละประเด็นและการแถลงข่าวแบบนี้เนี่ยยังน่าจะถือได้ว่าเป็นการรับสารภาพด้วยว่าได้กระทำการในสิ่งที่มันผิดต่อกฎหมายด้วยซ้ำไปค่ะ
เพราะว่าการแถลงดังกล่าวนะคะเป็นเรื่องข้อเท็จจริงซึ่งไม่ใช่ประเด็นที่กกต.ถูกตั้งคำถามหรือว่าถูกกล่าวหาอยู่ในเวลานี้เพราะการไม่รู้ว่าใครกาให้ใครเป็นประเด็นข้อเท็จจริงคือไม่ไปสแกนก็จะไม่รู้แต่เมื่อไหร่ที่เจ้าหน้าที่สแกนก็จะรู้ค่ะซึ่งตามหลักข้อกฎหมายก็คือว่าไม่ว่ากรณีใดๆจะต้องไม่รู้หรือล่วงรู้ความลับของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งดังนั้นกกต.จึงต้องเข้าใจใหม่และจับประเด็นให้ถูกต้องว่าเรื่องนี้ประชาชนและสังคมเขากล่าวหาว่าอย่างไร ประเด็นปัญหาเวลานี้ไม่ใช่ประเด็นปัญหาข้อเท็จจริงว่ามีใครรู้ว่าใครคนใดกาให้ใครหรือไม่ดังที่กกต.แถลงค่ะ
หากแต่ว่าคำถามหรือว่าข้อกล่าวหาก็คือกกต.เนี่ยไปกระทำการฝ่าฝืนต่อสิ่งที่กฎหมายไม่ให้ทำก็คือทำซึ่งไม่เป็นความลับในการลงคะแนนเลือกตั้งของผู้มาใช้สิทธิ์รวมไปถึงการไปทำเครื่องหมายใดๆลงในบัตรเลือกตั้งซึ่งการทำเครื่องหมายใดๆนี้ไม่ได้หมายความว่าห้ามเฉพาะผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะส่วนกกต.ได้รับการยกเว้นให้ทำได้ก็ไม่ใช่นะคะดังนั้นทันทีที่กกต.ไปทำการฝ่าฝืนกฎหมายก็เป็นความผิดทันทีเพราะว่าการทำเครื่องหมาย QR Code ย่อมนำไปถึงการไม่รักษาความลับของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองค่ะ
และหากย้อนกลับไปนะคะกรณีนี้เคยมีบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญได้เคยมีคำวินิจฉัยไว้แล้วนะคะเมื่อปี 2549 ว่าการที่กกต.หันคูหาเลือกตั้งออกทางเข้าคูหาอันส่อไปในทางที่จะไม่รักษาความลับของผู้มาใช้สิทธิ์เพียงเท่านี้นะคะศาลท่านก็วินิจฉัยว่าเป็นความผิดแล้วโดยไม่จำเป็นต้องมีข้อเท็จจริงว่ามีใครรู้ว่าใครกาให้ใครหรือไม่ดังที่กกต.แถลงแต่อย่างใดดังนั้นการที่กกต.ทำแบบนี้ถือว่าจำนนต่อหลักฐานและยิ่งกกต.มาแถลงว่าการพิมพ์บาร์โค้ดลงในบัตรเลือกตั้งมีการพิมพ์จริงแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครกาให้ใครจึงเป็นคนละประเด็นกันแล้วก็ถือเป็นการหลงประเด็นเพราะกกต.ไปทำเครื่องหมายจนทำให้สามารถตรวจสอบได้ว่าประชาชนผู้ใช้สิทธิ์คนใดลงคะแนนเลือกตั้งให้ใครผลพวงที่จะตามมาจากการที่กกต.กระทำจึงอยู่ในข่ายฝ่าฝืนต่อกฎหมายและที่มันจะตามมาในเรื่องการไม่รักษาความลับของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วย
โดยประเด็นที่ประชาชนคนทั้งประเทศตั้งคำถามอยู่เวลานี้ก็คือกกต.ไปทำการฝ่าฝืนต่อสิ่งที่กฎหมายห้ามจนส่งผลกระทบต่อผู้ใช้สิทธิ์ทุกคนทั่วประเทศบทสรุปก็คือถ้อยคำแถลงของกกต.ที่ผ่านมาเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเพียงการหลงประเด็นเพียงอย่างเดียวนะแต่ว่าหากแต่เป็นการแถลงให้การรับสารภาพเลยในสิ่งที่กกต.ได้กระทำไปค่ะนี่เป็นความคิดเห็นจากทางแหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะซึ่งถ้าพาย้อนไปดูสักนิดหนึ่งคุณอรพันธ์ผู้ฟัง
ค่ะ
บัตรลงคะแนนเลือกตั้งเมื่อปี 2566 เนี่ย BBC เขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะมันก็มี QR code นะแต่ว่าเมื่อไปเทียบเคียงแล้วอ่ะQR
อืม
code ตอนปี 66 เนี่ยมันอยู่บนมุมบนขวาของบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตแต่ว่ามันไม่พบการเข้ารหัสแบบเดียวกันกับบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นทั้งความคิดเห็นแล้วก็สื่อมวลชน หลากหลายช่องเนี่ยหลากหลายแขนงเนี่ยก็มีการไปหามาเปรียบเทียบด้วยไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกตั้งในปีก่อนๆปีที่แล้วมาอย่าง
ค่ะ
BBC ไทยเขาก็บอกว่าไอ้การเข้ารหัสถึงแม้ว่ามันมีเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันในส่วนนี้
ค่ะ มี QR code เหมือนกันก็จริงแต่ว่าอาจจะทำไม่สามารถทำให้รู้ว่าใครเลือกเบอร์ไหนแต่ว่าในส่วนของปีเนี้ยปีปัจจุบัน
ค่ะ
ก็อาจจะลิงก์กันได้นะคะก็มันอาจจะไปขัดต่อกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะที่บอกว่าต้องรักษาความลับของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อนะคะสำหรับปม QR code บนบัตรเลือกตั้งค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะคะ Check It Out พาคุณผู้ฟังไปตรวจสอบกันหน่อยจริงหรือไม่ที่บอกว่าผลไม้สีแดงและสีเหลืองช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินติดตามช่วงหน้า Check It Out ค่ะ
ผลไม้สีแดงและสีเหลืองมีเบต้าแคโรทีนช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด จากที่มีข้อมูลปรากฏเกี่ยวกับเรื่องผลไม้สีแดงและสีเหลืองมีเบต้าแคโรทีนช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่า ประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ การรักษาโรคสะเก็ดเงินขึ้นอยู่กับความรุนแรงของตัวโรค โรคร่วมของผู้ป่วยและการตอบสนองของการรักษาที่เคยได้รับมาในอดีตโดยการรักษาจะแบ่งเป็นการรักษาทางการแพทย์เช่นการใช้ยาทา ยารับประทาน ยาฉีด การฉายแสงอาทิตย์เทียม ร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ป่วย เช่นการออกกำลังกาย การควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ การงดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ และการพักผ่อนให้เพียงพอและเหมาะสม ผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินควรพบแพทย์เพื่อทำการประเมินความรุนแรงของโรคและเพื่อรับการรักษาที่เหมาะสม ส่วนการดูแลตนเอง แนะนำให้ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โดยการออกกำลังกายเป็นประจำ ควบคุมปริมาณอาหาร รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และมีสัดส่วนของผักหรือผลไม้ที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงและสารกลูเตนสูงไม่แนะนำให้ซื้ออาหารเสริมทานเอง เนื่องจากอาจเกิดผลเสีย รวมไปถึงอาจทำให้มีภาวะข้างเคียงของการรักษาโรคได้ การรับประทานอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนสูง เช่นผักใบเขียวและผลไม้ที่มีสีสัน สีส้ม หรือเหลืองมากจนเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะแคโรทีนเกิน ทำให้มีอาการผิวเป็นสีเหลืองหรือส้ม และพบว่าการรับประทานอาหารเสริม กลุ่มแคโรทีนอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งบางชนิด รวมทั้งอาจทำให้เกิดภาวะกระดูกเชื่อมกันผิดปกติ ดังนั้นขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร จากสถาบันโรคผิวหนัง กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.iod.go.th หรือโทร 02 354 5222
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัตินะคะที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะตลอดเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าในเดือนมีนาคมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงวันออกอากาศอีกสักเล็กน้อยนะคะจะมีการเพิ่มวันศุกร์เข้าไปด้วยแต่ว่าช่วงเวลาเหมือนเดิมค่ะหลังเคารพธงชาติ 18:05 น.ไปถึง 18:30 น.วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณอรพรรณขันทองคำและดิฉันทัดดาวทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ